เดวิด เบนาวิเดซ เผยถึงเกนนาดี้ โกลอฟกิน โดยล่าสุดนั้นเดวิด เบนาวิเดซ ได้เปิดเผยกับสื่อว่า เขาจำการซ้อมที่เขาปะทะกับทางเกนนาดี้ โกลอฟกิน เมื่อตอนที่เขาอายุ 15 ปีได้เป็นอย่างดี โดยเบนาวิเดซได้กล่าวว่า มันทำให้ผมเป็นนักมวย ตอนนี้ผมก็เป็นแล้ว การซ้อมเหล่านั้นทำให้เราเป็นนักมวยอย่างทุกวันนี้ ตั้งแต่อายุ 15 ถึง 19 ปี ผมทำงานกับทริปเปิลจีในการฝึกอบรมต่างๆ ผมรู้สึกขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน และผมยินดีที่จะบอกว่าผมได้เรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุดจากเขา สำหรับเดวิด เบนาวิเดซ จะขึ้นชกกับเคเลบแพลนเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ในรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทในวันที่ 25 มีนาคมนี้ ซึ่งผู้ชนะจะกลายเป็นผู้ท้าชิงคนต่อไปของทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรซ ซึ่งเป็นแชมป์โลกรุ่น 168 ปอนด์ทั้ง 4 สถาบันหลัก ในส่วนของเกนนาดี้ โกลอฟกิน เขาจะมีอายุครบ 41 ปี ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ และอยู่ในช่วงสุดท้ายของอาชีพการชกมวยของเขา โดยล่าสุดทริปเปิลจีได้พ่ายแพ้ต่อซาอูล คาเนโล อัลวาเรซ ในเดือนกันยายนปี 2022 และในตอนนี้เขากำลังมองหาคู่ชกคนต่อไปอยู่นั่นเอง